เอาก้อนหยกของพ่อเอามาผ่า จะขอแหกกฎเปิดเข้าไปเลย เห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่มีอะไรเลยข้างในนะ จะเจ๊งหรือจะเจ้านะโอ้ย ก้อนนี้นะถือว่าอยู่กับเรามาสักพักใหญ่ๆนานมากนะครับเป็นก้อนที่ไปประมูลกับคุณพ่อนะครับแล้วก็ก้อนนี้เนี่ยมันมีเส้นสีเขียวผ่านตรงกลางเลยนะเส้นสีเขียวเนี่ยคล้ายๆกับมันถูกบีบนะฮะอยู่ตรงกลางเนี่ยช่วงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า มีการขัดมาแล้วนะอันนี้คือเป็นการขัดก่อนที่จะประมูลนะครับก้อนนี้แต่เราไม่รู้ว่ามันตรงไหนเป็นเขียวตรงไหนเป็นขาวบางส่วนที่ขาวเนี่ยที่ชัดเลยเนี่ยตรงนี้เห็นเลยนะครับว่าขาว เขียวมันเหมือนแบบเป็นรูปตัว V อ่ะนึกภาพออกไหมมันเป็นรูปตัว V แล้วมันลงไปอย่างเงี้ย ลงไปข้างล่างตรงนั้นด้วยมันก็เลยไปทะลุฝั่งนี้ฝั่งนี้ชัดมาก มีความเป็นแบบหินที่หลากหลายผสมอยู่ในเนี้ยมีความเป็นบ่อใหม่แล้วกันผมเรียกบ่อใหม่แบบเนี้ยตรงนี้ก็เขียวสวยมาก ก้อนนี้เขียวตรงกลางเลยนะแต่ที่สำคัญคือข้างนอกเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยว่าข้างในมีอะไรนะครับวันนี้ขอผ่าไปแผลหนึ่งก่อนแล้วกันเอาให้เขาตั้งขึ้นมาได้นะ ผ่าไปอีกแผลหนึ่งเลยดีกว่าปกติแล้วต้องค่อยๆนะอันนี้ผ่าเข้าไปตรงกลางที่มันมีสีนั่นเลยตัดให้มันเห็นกันไปเลยว่า เขียว เหลืออีกนิดเดียวก็จะขาดหมดแล้วนะดูซิว่าแผ่นแรกจะเห็นสีจะเจ๊งหรือจะเจ้านะ แผ่นแรกจะเห็นหรือเปล่านะ โอ้ยเขียวมากดูดิดูความเขียวครับมันเขียวมาจากไหนเนี่ยตรงที่ข้างนอกที่เป็นสายฟ้าฟาดเนี่ยมันก็ยังเป็นรูปทรงเดิมอยู่เลยนะ เฮ้ย อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้ทำเป็นลูกประคำนะผมว่าทำลูกประคำได้เยอะเลยเนี่ย ดูความเขียว โอ้ยเขียวมากดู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 อ่ะมาดูแผ่นต่อไป โอ้เขียวเพิ่มขึ้นอีกเขียวทะลุไปอีกโอ้ยสร้อยประคำผมว่าทำได้เยอะเลยเนี่ย เจาะตามสีไปได้เลยนะโอ้ถือว่าก้อนนี้ดีนะตัดสินใจถูกที่เปิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้บอก Daddy Jade ให้มาชมด้วยว่าแต่ละส่วนตรงเนี้ยที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้เยอะเลยแต่ส่วนที่เหลือนะครับจะทำเป็นอย่างอื่นทำเป็นงานแกะสลักหรือยังไงนะครับตรงนี้จะตัดออกมายังไงนะเดี๋ยวรอไปชมกันวันนี้เอามาผ่าให้ดูนะครับก้อนที่บอกได้เลยว่าถือว่าลุ้นนะถือว่าได้ลุ้นนะครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขียวจะเข้ามาลึกหรือเปล่าหรือว่าเข้าไปตื้นนะอันนี้ถือว่าเข้าไปแบบสุดทางเข้าไปทะลุเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าก้อนนี้ จะสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ